สายยืนหนึ่งพี่บุญยฤทธิ์หัวใจพลังบวกก็นี่แหละเอาเป็นว่าเราก็มาให้กำลังใจบอสเหมือนเดิมนะรักบอสเหมือนเดิมรักองค์กรสาวน้อยรักลูกสาวเรายืนหนึ่งลูกสาวเรานะคะยืนหนึ่งแน่นอนไม่มีเปลี่ยนแปลงแน่รักเธอไม่มีข้อแม้ไม่ ผลประโยชน์ร่วมนะคะไม่มีผลประโยชน์ร่วมช่องพี่รันเนมจริงๆคือช่องพี่รันนี่ไร้ปราศจาก ผลประโยชน์นะ เพราะ รายได้ทุกบาทสตางค์เอาทำบุญนะทำบุญค่ะเอาทำบุญนะคะไม่เอามาใช้ส่วนตัวไม่แตะไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้น อันนี้เงินรายได้ใน YouTube นี่ไม่ต้องไปหวังนะคะ 3-4 เดือนมาแล้วไม่มีรายได้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็คิดว่าขึ้นมาให้กำลังใจบอสขึ้นมาให้กำลังใจลูกสาวเราเชียร์ลูกสาวเราดันลูกสาวเรา ทั้งที่เรามีโอกาสแต่เราก็ไม่ได้ไปนะ จะไปหาลูกสาวเราวันที่22พรุ่งนี้นี่แหละแต่หลานชายไม่สบาย หลานไม่สบายนะเราก็ต้องนานๆเราขึ้นเมืองไทยทีเราก็มาให้กำลังใจ มาอยู่ให้กำลังใจหลานก่อนนะหลานก็คุณย่าคุณย่าไม่อยากไปไหนก็นั่นแหละก็ถ้าเอาหลานไปด้วยเอาลูกสะใภ้ไปด้วยเอาลูกชายไปด้วย นั่นแหละ มันก็อีลุงตุงนางพะลุงตุงนางจะไปคนเดียวก็ทุกลูกก็เป็นห่วง เพราะแม่เวลาแม่ใช้เงินเนี่ยเหมือนเบี้ยเลย ขอบคุณนะคะพี่บุญจรีขอบคุณมากค่ะแม่ทูลขอบคุณมากค่ะแม่นะเวลาใช้เงินนะแม่ชอบใช้เงินแบบ ใช้เพลินอะพับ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 เพลิน <chuckles> เพลินนะคะซื้อของกระเป๋าคือชอบวางทิ้งอ่ะชอบวางไปทั่วน่ะเป็นคนหลงหลงลืมลืมด้วยลูกนั่นแหละมันหลายๆอย่างก็ติดต่อพยุทธถามพยุทธแล้วล่ะพยุทธก็บอกไม่เป็นเดี๋ยวไงเราก็ ในกรุงเทพลองเช็คดูว่ามีคิวไหมมันไม่มีคิวมันมีวันที่27นู่นวันที่27นู่นคิว ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าเราต้องได้เจอกันอย่างมันต้องได้เจออ่ะพี่รันว่านะเพราะ ไม่ใกล้ไม่ไกลอ่ะพี่รันว่าพี่รันสามารถบินมาได้นะ ขอบคุณมากนะคะตอนนี้ก็ให้อยู่ใกล้ๆครอบครัวก่อน รักลูกสาวก็ต้องรักพ่อโจด้วยนะครับ24นี้พร้อมลุยกันอีกรอบนะครับทุกคนพี่บุญยฤทธิ์แน่นอนจ้ะเพิ่งเข้าเพิ่งไรหรือคะ ขอบคุณกับแม่ทูลอยู่ไหนเอ่ยอยู่ที่กรุงเทพกับแม่ทูล อยู่กรุงเทพค่ะ ไลฟ์มาเกือบยังไม่ถึงชั่วโมงขาดอีกนิดหน่อยจะเลยชั่วโมงแล้วล่ะก็ว่าจะลงแล้วนะคะแต่ก็ยังคุยกันติดลมอยู่ขอบคุณนะคะแม่ทูลขอบคุณที่มา เติมไลค์นะคะเริ่มรักนะคะ นี่ ก็ให้นี่แหละมากำลังใจให้บอสสายยืนหนึ่งลูกพ่อแรขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะลูกพ่อแรขอบคุณค่ะ เรารักกันนะคะรักกันแบบจับไม้จับมือนะอะไรก็แล้วแต่มีสติอยากพี่รันอยากจะเป็น FC ลูกสาวเรานะอยากให้ลูกสาวเราอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือลูกสาวเราต้องอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่กับบอสโจอ่ะ อยู่กับบอสโจไปแบบโอ้อย่างน้อยยังมีเวลาอีกตั้ง5 ปีสัญญาที่สัญญามัน5 ปีสัญญาใจมากกว่าสัญญาแผ่นกระดาษนะสัญญาใจนะสัญญาใจแล้วก็มากกว่าแผ่นกระดาษพี่รันว่าลูกสาวเราจะอยู่กับ พ่อโจไปนานไปนานๆไปนานเลยแหละไปนานเลยนะพี่รันว่า แล้วเราก็นี่แหละเราก็เกาะติดชีวิตลูกสาวเราให้กำลังใจลูกสาวเราเนี่ยตามลูกโจตามลูกอุ๋งอิงนี่แหละ อ๋อพี่รันอายุ60แล้วพ่อโจก็สมควรจะเป็นลูกพี่รันนะ ก็สามารถเรียกลูกโจได้นะพี่รันก็เรียกแม่รันได้นะคะ พี่รันที่ญี่ปุ่นเขาดังเรื่องกินปลาเด็บแต่เมืองไทยดังดังกินซอยจุ พี่รันไม่กินนะพี่รันไม่กินดิบ แต่ที่ประเทศญี่ปุ่นพี่รันกินเพราะพี่รันรู้ว่าเขาไม่มีพยาธิแต่ที่เมืองไทยพี่รันไม่รู้ว่ามีพยาธิหรือเปล่านะแต่ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นน่ะเป็นดึกดำบรรพ์ของเขาพี่รันนี่ขนาดพี่รันอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นพี่รันว่า3 เดือนพี่รันยังกินยาถ่ายเลยขับถ่ายอ่ะขับถ่ายพยาธิอ่ะ ถ้าใครกินซอยจุนี่ก็ต้องถ่ายนะ3 วันถ่ายที ที่ซีเข้าไป ว่าทิ้งอีหลาน้อยเพราะได้ยอดวิวแล้วทิ้งสาวน้อยสาวน้ำยืน ก็เลยมาเคลียร์แล้วครับ โอเคจ้ะพี่รันไม่ได้คิดแบบนั้นนะพี่รันไม่ได้คิดแบบนั้น เลยไม่เจอกันรอบนี้ขอบคุณค่ะแม่ทูล เนาะเลยไม่ได้เจอกันเนาะแม่ทูลเนาะ มีวงไหนให้ทำพี่วิรัตมีวงไหนให้ทำยูทูบ ยูทูบเบอร์ บอสแก่เมื่อคืนไม่พูดความจริงทัวร์ก็เลยไปลงแก อ๋อบอสแก่เมื่อคืนไม่พูดความจริงทัวร์ก็เลยไปลง พี่น้ำยืนน้องต้นนาคูน โอเคจ้ะ ก็คงไม่มีอะไรนะพี่รันว่านะคงไม่มีอะไร ขอบคุณค่ะน้องอันดา พี่รันผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในดราม่า